สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา คุยกันเรื่องคำสอนที่ทรงพลังมากๆนะครับ เป็นพุทธโอวาทสุดท้าย หรือปัจฉิมโอวาทที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ก่อนจะปรินิพพาน เราได้ เนื้อหาหลักๆ มาจากข้อความสั้นๆนะครับ แต่สำคัญมากจากวิดีโอใน YouTube ชื่อปัจฉิมโอวาท #พุทธโอวาทก่อนปรินิพพาน เป้าหมายเราก็คืออยากจะลองมาทำความเข้าใจแก่นแท้ของคำสอนสุดท้ายนี้กันดูครับ คือ แม้จะดูเหมือนเป็นถ้อยคำง่าย ๆ นะครับ แต่ผมว่าความหมายมันลึกซึ้งแบบน่าทึ่งเลย เอาล่ะครับ ลองมาค่อยๆ ดูความหมายกันนะครับ ส่วนแรกที่ยกมาในคลิปนะครับคือ สิ่งทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ย่อมมีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา คือฟังทีแรกนี่อาจจะรู้สึกมันดูเหมือนมองโลกในแง่ร้ายนิดๆหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นความจริงที่แบบแทงใจดำเราเลย
รับความจริงพื้นฐานเลยค่ะ หรือที่เรียกว่าอนิจจังในทางพุทธศาสนา ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรม หรือ นามธรรม หรือแม้แต่ความคิดความรู้สึกเราเองเนี่ยล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป มันเป็นเหมือนกฎธรรมชาติสากลนะคะ การที่เราเข้าใจแล้วก็ยอมรับสิ่งนี้ได้เนี่ย ถือเป็นก้าวแรกเลยนะคะ ของการปล่อยวาง การปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นที่ไม่จำเป็นนะคะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้วครับ คือแทนที่จะมองว่ามันเป็นเรื่องเศร้าหรือเรื่องร้ายๆ ก็ให้มองว่ามันคือความเป็นจริงตามธรรมชาตินั่นเอง
ใช่ค่ะ
พอเข้าใจหลักการข้อนี้แล้ว โอวาทส่วนที่สองนี่ ผมว่าน่าสนใจมากเลยครับที่ท่านตรัสว่า พวกเจ้าทั้งหลายนั้นจงทำหน้าที่อันเป็นประโยชน์แก่ตน และคนอื่นให้สำเร็จบริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถิด เอ๊ะ มันเหมือนกับว่า พอเรารู้ว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอน มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ก็ยิ่งต้อง ลงมือทำอย่างตั้งใจเหรอครับ ประมาณนั้นหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะคำว่าความไม่ประมาทหรืออัปปมาทะเนี่ยนะคะ ในที่นี้ความหมายมันลึกซึ้งกว่าแค่ไม่เผลอ ไม่เลินเล่อนะคะ แต่มันคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติรู้ตัวอยู่เสมอค่ะ คือตื่นตัวแล้วก็กระตือรือร้น พอเรารู้ว่าเวลาหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีจำกัดแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงได้ เราก็เลยควรจะใช้เวลาที่เรามีอยู่เนี่ยให้มันคุ้มค่าที่สุด แต่ไม่ใช่ใช้ด้วยความกลัวนะคะ แต่ใช้ด้วยความเข้าใจแล้วก็ความรับผิดชอบ
อืม ครับ ความรับผิดชอบ
ค่ะ ถ้าเรามองในภาพกว้างขึ้นไปอีกนะคะ การดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทเนี่ย มันไม่ใช่แค่ระมัดระวังเฉยๆ แต่มันคือการสร้างคุณค่าอย่างแข็งขันเลย ทั้ง ประโยชน์ตนก็คือการฝึกฝนตนเอง พัฒนาปัญญา ขัดเกลาคุณธรรมต่างๆ แล้วก็ประโยชน์ผู้อื่นด้วย ก็คือการช่วยเหลือ การเกื้อกูลกัน การทำสิ่งดีๆให้สังคม สองอย่างนี้มันเชื่อมโยงกันมากๆเลยนะคะ คือการกระทำเพื่อคนอื่นเนี่ยมันก็เป็นการพัฒนาตัวเราเองรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน แล้วพอตัวเราดีขึ้น เราก็สามารถสร้างประโยชน์ให้คนอื่นได้มากขึ้นไปอีก มันเหมือนเป็นวงจรของการสร้างสรรค์นะคะท่ามกลางความไม่แน่นอนของโลก
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้ว มุมมองเปลี่ยนไปเลยนะครับเนี่ย คือมันไม่ใช่การยอมจำนนต่อความไม่เที่ยงเลย แต่กลับเป็นการใช้ความเข้าใจเรื่องความไม่เที่ยงเนี่ยแหละ มาเป็น พลังขับเคลื่อนให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมากขึ้น แล้วก็มีความรับผิดชอบด้วย ทั้งต่อตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง เหมือนเป็นการใช้เวลาให้มันดีที่สุดจริง ๆ นะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ สรุปก็คือการยอมรับความจริงเรื่องความเสื่อมสลายเนี่ย มันไม่ได้นำไปสู่ความเฉื่อยชานะคะ แต่ตรงกันข้ามเลย มันกระตุ้นให้เกิดความไม่ประมาท ก็คือการลงมือทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อสร้างประโยชน์ให้ได้สูงสุดเท่าที่เวลา แล้วก็โอกาสของเราจะอำนวย
และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ก็คือ การเข้าใจว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง มันดับไปได้เนี่ย มันไม่ใช่จุดจบ แต่กลับเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตอย่างตื่นรู้ มีเป้าหมาย แล้วก็ไม่ปล่อยเวลาให้มันเสียไปเปล่าๆกับการผัดวันประกันพรุ่งในเรื่องที่สำคัญๆนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจนะคะ ให้เราอาจจะกลับไปขบคิดต่อได้ว่า พอเราตระหนักถึงความจริงข้อนี้อย่างลึกซึ้งแล้วเนี่ย การใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทในบริบทของเราแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานความสัมพันธ์ หรือการดูแลตัวเอง ดูแลสังคมในยุคปัจจุบันเนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ แล้วการทำประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้มันบริบูรณ์ในวิถีของเราจริงๆเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อันนี้ก็อาจจะเป็นคำถามที่ทิ้งไว้นะคะ ให้เราลองนำไปสำรวจในชีวิตประจำวันของเราเองดูค่ะ